อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะมาจะพามารีวิว เจ้า reacto สี่ร้อย นะครับ เจ้า Merida reacto สี่ร้อย กับล้อ ล้อ visp นะครับ sl อ่า ห้าสิบทับห้าสิบ นะครับผม เดี๋ยวไปลองฟังเสียงโม่ดูครับ เป็นทรง aero นะครับ สวยเลยครับ ตัวนี้ไซส์ L สำหรับคนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ขึ้นไป ครับ สวยหล่อๆเลยครับผม reacto สี่ร้อย เฟรมเป็นอลูนะครับผม เดี๋ยว อัพ อัพชุดขับเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ดูใหม่นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ